สวัสดีครับทุกคนอยู่กับสิงห์วันนี้พาทุกคนมาตกปลากองหินอีกแล้วครับทุกคนคลิปรอบนี้นะจะเป็นคลิปที่ว่าผมได้ปลามากที่สุดแล้วครับทุกคน
วันนี้มากัน4คนฝากไปติดตามด้วย
วันนี้ผมก็ออกเดินทางประมาณสักตี 5ได้ครับมาถึงบางฟาดแล้วก็มันเดินมาให้บางฟาดมาส่งเด็กกองหินนะครับเพราะว่าผมขี้การเดินครับมันสำหรับใครที่ว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับกองหินก็คอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้เลยนะครับผมจะพยายามตอบทุกคนนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าตอบเม็ดไม้ถ้าคอมเมนต์มากๆก็ตอบไม่เม็ดมันกันลังที่มาถึงกองหินเดินไปถึงก็ฝ่าสว่างพอดีครับทุกคนเริ่มทำการหวดกันเลยมาชมคลิปกันกับผมว่าปลากินดีขนาดไหนครับวันนี้
ต้องเดินไกล
โดนแล้วครับทุกคน ไอ้จ้า
เปิดหัวใหม่เหล็กกับเปรี้ยเข้าไปทุกคนหมุดกองหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วน้องเก๋าของเราปลาลุดหรือว่าปลาคาดหมักใหญ่ๆเสมอครับทุกคนถ้าใครมาที่นี่ไม่คลองเลยไม่ติดเลยไม่ติดหินไม่แต่นิดเดียวเลยมาไม่ถึงแน่นอนครับผมตัวนี้น้ำหนักคร่าวๆประมาณ18โลครับแล้วสุดท้ายมันก็ขาดไปครับทุกคนยืนรอให้มันออกมันไม่ยอมออกก็ยอมถอกไอ้คาดครับไม่รู้อีตั้มปลือกันก็ถือว่าเปิดหัวได้ดีนะครับมาตัวเล็กติดหินเลยแต่เป็นล่างบอกเฮ้ที่ว่าวันนี้ปลาต้องกินดีแน่นอนครับทุกคนเพราะว่าสัตว์ไม่กี่หมายที่ล่อชายอยู่ใหญ่แค่ทำการต่อช็อกไส้นาที่ชายตอนนี้ก็ประมาณ60ปอนด์นะครับที่ชายท้องที่นี่
โอ้ โอ้
ในขณะที่ผมต่อช็อกอยู่นั้นก็คือน้องที่กับกัน fishing อัดขึ้นมาแล้วครับคนละหนึ่งตัว
กดดันใช่ไหม
แล้วทีนี้ทำให้ผมเนี่ยกดดันมากๆเลยเพราะว่าเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้ปลาที่ในตอนนี้
ว้าวรอดแล้วเว้ย มาแล้วทุกคนได้คนสุดท้ายเลยนะ น้องพีกับกันก็ได้ไปแล้วนะน้องพีก็ได้ไปแล้วเหลือผมคนเดียวกดดันชิบหายบอกเลย รอดครับรอด หยอดเลยหยอดเลย นี่ครับ ได้กันครบทุกคนแล้วทุกคนปลาเก๋ากองหิน เป็นคนสุดท้ายแล้วก็กดดันมากบอกเลยคนสุดท้ายเนี่ย โอ้โหโอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วมันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว สวยด้วยใหญ่ด้วยอ่ะ เอาอีกแล้วเหรอ แบบนี้ โอ้ยซ้ายขวาครับเหลือผมคนสุดท้ายอีกแล้วครับทุกคนเหลือผมคนสุดท้ายอีกแล้ว นี่แน่นี่แน่ โอ้แน่โฉบหลายรอบแล้วนะมึงตัวใหญ่ด้วยทุกคนโอ้ย กัน นี่ครับ ไซส์สวยนะทุกคน ว่าแล้วมันโฉบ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 อยู่หลายรอบแล้ว ดูเทียบกับฝ่ามือดิ โฉบโฉบแบบนี้ต้องโดน
เวลาเราไปตกปลากับเพื่อนเนี่ยมีคิงมังค้ามังตะไคร่มังครับสนุกสนานกันเพลิดเพลินกันไปเรื่อยครับดีว่าไปคนเดียว
อีกแล้วทุกคนกินอีกแล้วกินแล้วครับกินแล้ว กินแล้วทุกคน มีไซส์อีกแล้วครับนี่ โอ้ โอ้ใหญ่อีกแล้ว โอ้ ใหญ่อีกแล้วทุกคน นี่ ครับทุกคน ใหญ่อีกแล้วทุกคนไซส์สวยๆทั้งนั้นเลยวันนี้ นึกว่าจะโดนหลังแล้ว สุดจัดเลยบอกเลย นี่งัดออกมาจากกองหินเลยนะ
แล้วเราก็ซวยขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมไม่อยากจะลงคลิปที่ว่ามันคาดนะครับก่อนหน้านี้มันก็คาดไปไล่ตาเหมือนกันครับทุกคนคือถ้าใครมากองหินเนี่ยทำใจไว้เลยครับยังไงอุปกรณ์เราก็ต้องเสียไปเยอะมากๆแต่ละทริป
ถ้าได้ตัวเติบเพ หัวเนี้ย ออกมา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  ออกมา ออกมาออกมาโอ้ย โอ้ย ไซโล ไซโล ไซโล
โอ้ย
ไซโลมาแล้ว ใหญ่นัก
เป็นโล่ตัวนี้
สุดยอด เล่ลูกปลาเต็มคอเลย อ้วน ไซโลแน่นอน นี่ครับทุกคน จุดเดิมเลยนะ
โหลวะ
ไซโลไซโลได้ไซโลรอบนี้สุดจัด
มาหลังกันมานะ
มาหลังแต่มานะ
วันนี้ถือว่าทะเลเป็นใจนะครับเราก็ได้ปลาขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับเรามากัน4คนนะครับวันนี้มีน้องที่แล้วก็กันนะครับหรือว่ากัน fishing นั่นเองครับทุกคนแล้วอีกคนนึงก็เป็นน้องพี่นะครับช่องฟิชเชลฝากไปติดตามกันด้วยนะครับผม
โอ้ยยอ
หลังจากปลาตัวนี้หลุดไปครับฝนก็ทำท่าจะตกครับทุกคนผมก็พาเสื้อฝนกันมาแล้วนะครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าวันนี้ฝนต้องตกแน่ๆครับทุกคนจังหวะที่ผมรำแต่งตัวอยู่นั้นน้องที่ก็ทำการยักขึ้นมาอีกหนึ่งตัวครับทุกคนสุดๆเลยวันนี้ปลากินดีมากๆ
โอ้ ยโอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยลอยมาเลยครับนะ เขามากับดวงจริงๆครับวันนี้นะ แต้มติดอะไรเนี่ย
ไม่รู้เลย
<laughs> สุดจัดครับ เมื่อกี้มันปล่อยลงทะเลไปตัวนึงแล้วนะ
นี่
ตัวใหญ่ด้วยเมื่อกี้ปล่อยไป
เนี่ยมันนอนอยู่ละ
ไอ้ยา
เกี่ยวกลางเกี่ยวกลาง
ขี้ไม่มีเลยวะ ไอ้ยาเลือดเหน่นี่น้ำหมดอ่ะโอ้ยอย่าอยู่ข้างเบื้องขวดเลยเบอร์ เฮ้ยได้กลับมา
ก็เบอร์มัน
<laughs> อีกแล้วโอ้ยอีกแล้วกินน้ำน้ำแข็งยังไม่เสร็จเลยมาอีกตัวแล้วทุกคนปลากระพงหรือเปล่า อุ้ย ไซส์ใหญ่ด้วยครับไซส์ใหญ่ด้วย
ตรงไหนวะ
บ้าไปเลยครับทุกคน <laughs> โอ้ย ผมยังดักกระติกไม่เสร็จแล้วน้องพีมาแต้มสองแล้วบ้าไปแล้ว โอ้ย ต้องยอมเขาจริงๆครับทุกคนต้องยอมเขาจริงๆ3 แต้มติดๆหลุมเดิมครับโอ้ย นู่นครับขึ้นมาอีกตัวแล้ว
เนี่ยอะไรพี่จะเป็นคนๆน่ะ
มันโจไปค้นๆมานั่นนะ
ผมไม่ก็ยอมแต่ใดเดี๋ยวคุณ
โดนครับทุกคน ไม่เหงาจะไม่เหงาเราอย่ายอมแพ้ นี่ โอ้โห ปลาเก๋านี่มันตกง่ายจริงๆเลย ปลาเก๋านี่มันตกง่ายจริงๆเลยทุกคน เนี่ย
ถ้าแบบผมเบียร์กับพี่เลยนี่
ผลที่มาได้ปะนั่น
สวยสวย อ่ะดุยดุย
เต็มวิ่งหัววิ่งแหกจังไอ้ทีวะ แหกมามั้งวะ เฮ้ยเลยนี่
ที่คืนเบาๆพวกวะ
แหกยำเลยนี่แมทดีเลยนี่
ไม่ดีไม่มาเลยวันหลัง
แบกอะไรเปล่า แบกกับเมื่อนั้นโอ้ย
อินลูกอิน
เนี่ย
ไม่เหลือนี่ก็ปลาโป่งไม่ปลา
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกคน ฝากด้วยครับคันนี่เลยอากิล่าเวท PE 0.6-1 นะครับ แล้วก็ใครจะมาที่นี่ก็เหมือนเดิม เรือที่เคยโพสต์ไว้ครับบังฟัด ฝากกดหัวใจกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยอยู่กับสิงห์เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ